สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอาวันนี้มาด่วนครับผมเนาะ พ่ออาจารย์ศรีเรียกด่วนครับผมเนาะ ได้ยินข่าวว่าได้สามตัวมาแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าปู่กระซิบมาให้พร้อมเนาะ เลขจะเป็นตัวใด อย่าพลาดครับผมเนาะ รอติดตามไปพร้อมๆ กันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีพ่อจารย์ศรี
พ่อจารย์ศรี
เนาะ
ครับนะ
พ่อจารย์ศรีเด้อพี่น้องเด้อ
แต่คือสิบวชเป็นจารย์มาแล้วพ่อเนาะ
แม่น
เพราะว่า
คันว่าเป็นบวชเป็นจารย์
ค่อยได้เอิ้นว่าอาจารย์
โอ้ พ่อจารย์ศรีพี่น้องเนาะ
ครับผม
มันจะเป็นอุปัชฌาย์พุ่นละ
โอ้ คันแม่นอันนั้นบ่สึกเด้
อุปัชฌาย์แต่ว่ามันเป็นพระนักสวดก็คือ
โอ้ เอาเป็นจังได๋พ่อ คักไป
ที่ว่าคักก็บ่ว่า บ่คักก็บ่ว่า
เฮ้อ
ที่ว่าคักก็บ่ว่า แนวหมู่นี้มันของบ่มีฮากเนาะ
ติ
แม่น
โอ้
มันของบ่มีฮาก ที่ว่าคักก็บ่
แต่ว่าที่ผ่านๆ มา
แต่ว่าคันว่าเพิ่นผ่านมามันก็เข้าอยู่
แต่ว่ามันเติบอยู่ละติ
แต่ว่าเฮาไปทางหน้ามันก็มองบ่เห็น ที่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ว่าดอก
เอาพี่น้อง
แต่ว่าแต่เก่ามันก็ คันว่ามามันก็ หาเทื่อมันก็เข้าโป๊ะโลด
โป๊ะเลยติ
แม่น
โอ้
แต่ว่าสิว่าประกันนี่ก็บ่ได้ประกันดอก
โอ้
แต่ว่ามันตามเฮ็ดตามเบิ่งตามแนมตามนั่นมาก็ อันว่าไปมันก็คืออยู่
เอาที่ผ่านมานี่ แห่งว่ามันก็ คันบ่ว่ามันก็คือเข้ามาตลอดอยู่ว่าเถาะ
แม่น
คันว่าบ่ประกัน คันว่ามันก็ได้
เฮ็ดมันเป็นเป๊ะอยู่เนาะ
มาก็เป๊ะๆ ตลอด
พ่อเฮ็ดแบบใด พ่อทำพิธีแบบใด
ก็เก็บดอกไม้ ขันห้าขันแปดก็ไปนั่งขออยู่หั่นแล้วเมืองไทยอัน
โอ้
อันเมืองพ้นปวกกัน
จอมปลวกอะ
แถวพ้นจอมปลวกกัน
โอ้
โอ้ พ่อไปขอไว้แล้วว่าเถาะ
ไปขอแล้ว
โอ้ ภูมิมันตัวเตี้ย เพิ่นให้เตี้ย
แม่น ขอภูมิเจ้าที่นำวัดนำวานี่ล่ะ
เพิ่นจะเฮ็ดอยากสร้างเนาะ
มาเพิ่นอยากเฮ็ด
เฮากำลังอยากสร้างพี่น้อง
ครับ เพิ่นอยากร่วมบุญกุศล
อยากร่วมบุญกุศล
ครับผม
แต่ง
ขอ ไปขอเพิ่นก็ได้
ว่าจังได๋พ่อ
ว่ามีหนทางอยู่หกเส้น ว่าซั่น
ฮะ
ว่าหนทางมีอยู่หกเส้น
โอ้ หนทางหกเส้น
แม่น
ถนนหกเส้นพี่น้อง
หกเส้น เพิ่นว่าหนทางหกเส้น หรือว่าถนนหกเส้นเนี่ย ก็ภาษาไทยว่าถนน
ถนนหกเส้น
ว่าภาษาบ้านเฮาว่าทางหกเส้น
เอาว่าไปพ่อ เป็นจังได๋เพิ่นว่า
เดินไปอีก มันสิมีอยู่อีกห้าเส้น ว่าซั่นว่า
เออ
ว่าเท่านั้น
มีถนนหกเส้น และเดินไปเรื่อยๆ มันจะมีอีกห้าเส้น
มีอีกห้าเส้น เดินไปมันถึงพ้ออีกห้าเส้น
โอ้
มันก็ว่าเท่านั้น
อ๋อ
ก็เลยคิดว่า คันว่ามาซั่น เพิ่นเคยเว้ามาแบบนั้นเนาะ
ครับ
ตาม
เคยเว้ามาแบบนั้น มันก็ 65 บาดนี้
โอ้
มันที่เว้าเป็นเลขนี่มันก็เป็น 65
โอ้
แต่ว่ามันสิเป็น แต่มันเป็นเนี่ยมันก็ยังว่านั่น มันเป็นเลขสามตัว มันเป็นเลขสองตัว อันทั้งสองตัวนี่มันสิลงมาใต้สิละ คันมัน
โอ้
คันสมมุติ
ตามที่เพิ่นมาคุยนำพ่อนี่ คือเพิ่นว่าเพิ่นย่างมาจากทางหกเส้นบ่ คือจั่งใด
เพิ่นว่าให้เดินทางหกเส้น มันมีทางอยู่หกเส้น
ครับผม
ให้เดินหกเส้น
มา
บัดนี้ก็เดินไปอีก มันสิมีอีกห้าเส้น จังซี้นะ
โอ้ เดินไปเดินไปเรื่อยๆ ปุ๊บ มันสิลดลง
มันสิมีห้าเส้น
โอ้ มันสิมีห้าเส้น
แม่น คันตีเป็นเลขมันก็ 65 บาดนี้
เออ
เอาง่ายๆ เลยติ
แม่น แต่กี้ก็มันเคยเฮ็ดมา เคยถอมา เพิ่นก็บอกไปคือกัน ก็บอกเดินทาง
โอ้ เพิ่นก็เว้าลักษณะนี้
แม่น
คันแต่เว้าตามนั้นเฮาก็
คือกัน
มีถนนอยู่หกสาย
มา
เดินเข้าไปถนนหกสายนี้ และจะไปเจออีกห้าสาย
แม่น
ภาษาภาคกลางเขาเลยครับ
เออ
มันสิมีหยัง เพิ่นก็บอกหกกับห้าแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น แต่ว่าหกกับห้าเท่านั้น
ครับผม
ได้แค่สองตัว
แม่น แต่ว่าอันเก่าอย่าถิ่มว่าซั่น
ฮะ
อันเก่าก็อย่าถิ่มว่าซั่นว่า
อันเก่า
คือ 539 หั่นล่ะ
โอ้
โอ้ โอ้
อันนี้เลขตัวนี้เด้
โอ้ สามตัวน่ะ 539
แม่น
โอ้
เอา
เลขสามตัวนี่มัน 539
ครับ
ครับผม 39 ได้มาตั้ง ให้มาตั้งแต่ต่องวด
ตั้งแต่ต่องวด
อืม
แล้วว่าเพิ่นก็เลยว่า อันนี้แล้ว เพิ่นก็เลยว่า อันเก่าก็อย่าถิ่มว่าซั่น
ครับผม
มันยังคือเก่าว่าซั่นว่า
มันยังคือเก่า
แม่น
โอ้ มันก็เป็น 56 59 ตัวเดียวนี่แหละเนาะ เออ คันที่นั่นเนาะ 56 59 6 65 95 คือเก่า คันมันตัดสองตัวอยู่นี่ก็ได้ แต่ว่าเฮาก็ให้เอฟซีตัดเอาซะ
ให้เขาตัดเอา
ครับผม อันนี้คือเป็นเลขนั่งเอานี่
แม่น
เพิ่นบอกให้เดินทางไปหกสาย เดินไปไปเจอห้าสาย
แต่ว่าความนั้นก็ฟันเลยแบบนี้ ล่าง
65 เนี่ย
แม่น
ฟันล่างเลย
ฟันเลย
โอ้
โอ้ มักคักเลยตัวนี้
อันนั้นมันเป็นเลขฝันซื่อๆดอก อันเลข 18
เลข
มันนั้น มันบ่คืออันซุมนี้ ซุมนี้มันนั่น คันว่ามันเคยมา มันเป็นโป๊ะโป๊ะเลยแหม
โอ้
แล้วเพิ่นก็บอกว่ามันสิตรงๆ มันสิ วางเด้อ มันสิ
ถนน
ตรงๆ เพิ่นว่ามันสิตรงๆ อยู่ชุดหนึ่งเด้อ ว่าซั่นว่า
โอ้
มันสิตรงๆ อยู่ชุดหนึ่งว่าซั่น
ถนนหกสายนี่ มีเส้นหนึ่งตรงซั่นบ่พ่อ
แล้วมันสิเป็น มันสิตรงๆ นะ
โอ้ มันสิตรงๆ
แต่คือจะตัวใดสิตรงสองอันนี่
โอ้
แต่คือสิตัวใดตรง
ระหว่าง 539 กับ 63 เนี่ย
แม่น
โอ้ 65 เนี่ย
แม่น
เอา 36 ก็มีอยู่แล้วเนาะ หลุดปากไปก็มีอยู่ 63 <laughs> โอ้ เพิ่นว่าตัวนี้ล่ะมันสิตรงๆ ว่าติ
แต่ว่าเพิ่นสิว่ามันสิมีอยู่ชุดหนึ่งตรงๆ
เออ
ชุดหนึ่งมันสิมีชุดหนึ่งเข้าตรงๆ ว่าซั่น
ครับผม
โอ้ มีชุดหนึ่งเข้าตรงๆ เอาเพิ่นก็บอกคักปานนั้นเลยเนาะ
เว้าตามมา เว้าตาม เว้าเพิ่นบอก
นั่งคุยกับเพิ่นว่าเถาะ ภูมิเพิ่นนี่เป็นภูมิปู่หยังพ่อ
มันเป็นเจ้าที่เจ้าหยังนี่แหละ
เป็นภูมิเจ้าที่
แม่น เจ้าที่
บ่เป็นปู่ขาวปู่ดำปู่หยัง
บ่
เพิ่นก็ธรรมดาของเฮานี่ล่ะ
ธรรมดานี่แหละ มันปู่ขาวปู่ดำปู่แดงปู่เหลืองปู่หยังดอก
ภูมินี่แหละติ
ภูมิเทวดาเพิ่นยำหมู่นี่ล่ะ
อ๋อ เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนำเฮานี่ละ ภูมิผู้นี้ล่ะแม่นบ่
ถ้าเห็นมาเห็นมันเขามันก็เขาต้นมันก็มันมานั่งหาเนี่ย แต่ว่าก็สิกายนี่ล่ะ
พ่อเคยมานั่งอยู่หั่นมันเข้าบ่
เขาอันเขาต้นแล้วก็เขาล่างนั่นล่ะ
โอ้ เคยเข้านี่คือเข้าสามตัวต้น
แม่น
แล้วก็มาเข้าเลขล่าง
เขาเลขล่างกับเขาทั้งสอง
เขาทั้ง หมายว่าสามตัวบนสองตัวล่าง
แม่น
แต่ว่ามันเป็นตัวโต๊ดสามตัว
สามตัวมันเป็นตัวโต๊ด
อากาศมันครึ้มนะครับ เอฟซีครับผม เอา เอาเป็นหยังดอก มืดจักหน่อยครับ อากาศเป็นครึ้ม มันหมองนั่ง อย่าไม่ข้างไง
ว่าได้ซาเตียงไว้ซาเตียง
เออ บ่เป็นหยังก็
แต่ว่าเลขทำพิธีก็คือ 65
ครับ
เนาะ พอเน้นล่างพร้อม
เน้นล่าง
65 นี่เน้นล่าง 81 ก็ เอ้า
เลขฝัน
อันนั้นก็บ่หัน เลขฝัน
อันนั้นเลขฝันพี่น้อง แยกแยะเด้อ
มันแยกแยะเอา แต่ว่ามันก็บ่แน่คือว่าหั่นล่ะ มันของบ่มีฮากเนาะ
เออ
ครับผม
ผู้หมุนอยู่บางกอก ผู้มาบอก อยู่อยู่ว่านี่
เออ
คือว่าง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้ก็เอาฟันธงบ่พ่อมื้อนี้ ฟันธงบ่
เป็นฟันกับว่าสิฟันมันก็จังได๋ล่ะมันว่า
เออ
ก็ว่าสองตัวนะเน้นๆสองตัว
โอ้มักตัวนี้เลยอยู่นี่
ว่าสองตัว
ตัวเลขทำพิธีเลขนั่งมันบ่พอ
539กับสองตัวอัน65นี่
โอ้ คือเน้นๆคือ539กับ 65ซ้ำฟันธงไปแล้วนี่เนาะ
แม่น
อืม อืม
ซ้ำฟันธงไปเลยเนี่ยเพราะว่าพ่อเน้นเด้
อืม
ตัวที่ผ่านๆมาหันกะมันเพิ่งต่องวดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แล้วมันก็มาเข้ากับเลข539
อืม
แล้วก็มาได้นั่งเอามาขึ้นนี่บ่พ่อ
ขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้านนี่บ่65เม็ดเดียว
อ่า
อันเลขฝันหัน81นะครับ
ขึ้นบ้านนี่ล่ะเพราะว่าเป็นแล้วพวก
ครับ
เขาเจ้าก็มาเมื่อวาน
ครับ
พวกสอ
ครับครับผมเป็นหยังครับก็ถือว่าเฮาก็ยังมาทันนะครับเนาะแบบสดๆร้อนๆก็ว่าได้คุยกับพ่อ
ให้ลองเบิ่งกันนะซั่นดอก
เออ
นั่งไว้นั่งด่วนได้ซั่นดอก
โอ้เอากันหน้าจังๆกันหน้าบัดนี้เต้
อืม
เพื่อได้เฮ็ดได้สร้างเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละคือตัวเลขทำพิธีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ ย่างควกๆบ่ได้บ่พ่อ
ครับบ่ก็บ่ขวกแล้วแต่ว่ามันมาแบบธรรมดานี่ล่ะ
อ๋อ
มาคืออยู่จังหวัดเลยอยู่จังหวัดนี่ว้ายมาแบบพวก
อืม
เทียนทำแต่เทียนเหี่ยวพุ่นล่ะ
โอ้
แห้งอีหลีจังหวัดเลยเพราะว่าไปนั่งอยู่จังหวัดเลยนี่จนโยมสมัยนั้นเป็นพระเนาะ
ครับ
สมัยนั้นเป็นพระเขาเจ้าให้พระไปขอ
ครับ
อืม
วันนี้มันก็โอ้ยจนโยมมาเต้นมากอดเนาะ
โอ้
มาแห้งหลายเตี้ย
มาแห้งหลาย
หวานทำสิถล่มมาดิ
แม่นแต่ว่าทางนั้นโอ้เขาอีหลี
เออ
คือเครื่องวันรางวัลที่หนึ่งสามตัวเนาะ
อืม
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวเทั้งกันเลขท้ายสามตัวอีก
โอ้
เขาทั้งสองอย่าง
ไปซื้อลอตเตอรี่ว่ารวยเลย
อืม
เออสองเด้งไปเลย
สองเด้งแล้ว
อืม
เอางวดนี้ก็บ่แน่คือกันนะพี่น้อง
เออ
ท่านภูมิเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะ
แต่ว่าก็เคยไปเอามันก็เป็นกันนะห้างหมองก็ให้28ก็ไปซื้อพากันไปซื้อแต่28มันก็ออก88ไปสั่น
โอ้ อ้อ
เห็นว่าพูดอยู่มึงเลยตรงเลย
สอง
อืม
นั่งมองมันก็เป็นอย่างว่าเพิ่นให้ปริศนามากก็ได้
ปริศนา
อืม
ห้าล่างหมองก็ให้ว่าเป็นปัญหาแต่เขาเป๊ะเลย
อืม
อืม
จังผู้หมวดอยู่ขอนแก่นมารับออกไปเฮ็ดเพิ่นหนึ่ง
อืม
ไปรับอยู่อันเฮ็ดอยู่ผู้เลีย
อืม
ไปนั่งเฮ็ดอยู่หั่น
อืม
ผิดแต้มเดียว
อ่ะ
ว่าหาไว้สามตัวผิดแต้มเดียว
สามตัว
<laughs>
อืม
อ๋อมาแล้วครับ FC
มันว่ามันเลยบ่ได้มันบ่ได้นอนนั่นเนาะเฮ็ดแล้วก็มาเลย
ครับผม
บ่ได้เสี่ยงให้เพิ่น
อ๋อ
บ่ได้ทวนให้เพิ่น
ฝนกำลังสิมาพอดี
เข่งเข่งพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางพ่อจารย์ศรีครับผม อ่าอืมพ่อจับ
นะเอาพ่อ
อืม
เนี่ย
อ้าว
ครับ เอฟซีครับผม
เห็นปะ
เห็น
เอาตัวเน้นๆ พ่อมักส่วนตัวมากๆ ก็คือ 65 นะพี่น้อง
ครับ
เน้นล่างพร้อมเพิ่นว่า เนาะ
ได้กันแบบสดๆ ร้อนๆ ครับ เอฟซีครับผม เอามาตามให้ เพราะว่าพ่อก็ว่าสิได้ทำพิธี
นั่นครับผม
แต่ว่าก็ทำก่อนกำหนดอยู่ นะครับเนาะ ก็เลยได้มาก่อนครับพี่ครับผม แต่ว่าคุยกันว่าวันที่ 27 ว่าซั่น พอคนว่า เอ้า มันสิจ่อโพด ย่านหาซื้อบ่ทัน ก็เลยตามพิธีก่อนนะครับเนาะ
ครับผม